วันนี้จะมารีวิวนะครับ อันนี้จะเป็นงานนะครับ เงินแท้นะครับ เงิน 96% นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงนะ ใช้เงินเปอร์เซ็นต์สูงทำนะครับ นี่นะครับ รีวิวให้ดูนะอันนี้เป็นงานขึ้นสดแกะมือนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ คมลึกชัดเจนนะครับ งานแกะมือทำใหม่หมดทุกชิ้นครับ งานประกอบนะครับทำทีละสัดส่วนนะครับ จนเป็นรูปเป็นทรงแบบนี้แล้วเอามาแกะใส่นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงเงินแท้นะครับ อันนี้ 96 นะ ใช้เงินเปอร์เซ็นต์สูงทำนะครับ สีจะสว่างนะครับ ไม่ต้องชุบนะ เนี่ยสีเงินจริงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ และเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ อันนี้จะไม่ได้ลงขายนะครับ
Gets kick.
วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่ากรอบงานที่ขายก็คือประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามทักมาได้นะครับ